สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ากับแซ่บหลายบายมะลิจ้ะพี่น้องจ้ามาพี่น้องมื้อนี้สิพามากิน เมนูที่คุ้นเคยจ้ะพี่น้องจ้าเมนู อันข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็ได้กุ้งมากินนำจ้ะพี่น้อง กุ้งหัวไข่จ้ะพี่น้องจ้าแต่มันโตน้อยจ้ะมันโตบ่ใหญ่ปานใดจ้ะพี่น้องข้าวปุ้นซาวก็โรยพริกป่นจ้ะแล้วก็เผ็ดๆเลยจ้ะพี่น้องแดงจึ่งครึ่งคือเก่าจ้ะแล้วก็โรยเม็ดกระถินชะอมลวกจ้ะ ชะอมลวกชะอมสดพี่น้องจ้ะก็อ่า กะหล่ำลวกจ้ะพี่น้องแล้วก็อันผักก้านจองลวกจ้ะพี่น้องจ้าบักเขือน้อยแล้วก็ได้หน่อไม้มากินนำจ้ะพี่น้องหน่อไม้ต้มจ้ะแล้วก็ผักบุ้งจ้ะพี่น้อง มามาจ้ะพี่น้องจ้าบ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้ะพี่น้อง หิวข้าวคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า ข้าวเที่ยงกับข้าวแลงรวมกันพี่น้องเอา หยุมเส้นนี่ล่ะจ้ะของมันแซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งพู้นน่ะ โรยมาหลายอยู่เด้จ้ะพี่น้องจ้ะพริกป่นน่ะ อยากเผ็ดๆจ้ะพี่น้องมันร้อนหลายจ้ะอากาศ กินหยังเผ็ดๆมันจั่งสิส่วงเนาะพี่น้องจ้ะ มามาเด้อจ้ะพี่น้อง หยุมเส้นนำกันจ้า เอาจั่งใดก็ซิมเส้นเบิ่งก่อนล่ะจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องหยุมเส้นนำกันจ้า อืม อืม น้ำปลาแดกตวงครับพี่น้องมื้อนี้ ได้ปลาแดกมาใหม่จ้ะ อืม อันจอง อืม หน่อไม้ต้ม ผักหลายอย่างจ้ะพี่น้องอย่างละนิดอย่างละหน่อย อืม ครับ หน่อไม้สด อืม ชะอม ทั้งแบบสดทั้งแบบลวกจ้ะพี่น้อง ใส่มานำกัน อืม อืม ไป ตอร์ปิโด ครับพี่น้อง กุ้ง โอ้ยไงเหรอ กุ้งหัวไข่พะนะ เบิ้งหัวมันมีไข่อีหลีบ่ อืม นี่อยู่ มีอยู่จ้ะ อืม ครับ หอมปลาแดกคักพี่น้อง ปลาแดกมื้อนี้เป็นตาซดน้ำจ้ะพี่น้อง ตวงดีหอม ก็ค่อยเตา ผักบุ้ง กะหล่ำลวกก็มีจ้ะ อืม หน่อไม้ ครับ อืม เม็ดกระถิน ตัวบ่ใหญ่หรอกจ้ะ กุ้ง ปาดพี่น้อง เส้นไหม อืม ครับ ชะอม อืม ครับ เพราะว่ามันมีไข่อยู่หัวค่ะพี่น้อง ก็ซื้อมาลองเบิ่ง เขานึ่งมาแล้วจ้ะ เสียดายตัวมันบ่ใหญ่จ้ะ ถ้าตัวใหญ่คือสิแซ่บกว่านี้จ้ะพี่น้อง เลือดเอาเลย กันจอง ครับ น้ำปลาแดก นัวคักจ้ะพี่น้อง อืม ครับ หน่อไม้ ครับ เข้ากันครับ อืม ครับแล้วพี่น้อง หมุนใส่กันมึงดู กับผักกันจองนะ พี่น้อง อืม พวกเนาะ ครับ หอม หอมปลาแดก ฮ้อนฮ้อนพี่น้องมื้อนี้เมื่อคืนก็ฝนตกอยู่จ้ะ แต่มื้อนี้ ก็ฮ้อนคือเก่าพี่น้อง ฮ้อนคักปีนี้จ้ะ อืม ครับ กินได้เบิดหัวพี่น้อง กุ้งอันนี้ แซ่บคัก อืม เกลือตอร์ปิโด ไปน้ำ สมกับว่าหิวข้าวแฮงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ข้าวเที่ยงกับข้าวแลงรวมกันพี่น้อง เที่ยงก็บ่อยากข้าว มาอยากยามแลงค่ะพี่น้องค่ะ อืม หมด อืม ครับ อืม ไม่กระถิน ตัวละคำตัวละคำพอดีพี่น้องเอ้ยกุ้งไป แบบ เม็ดกระถินมาหงกันอยู่ข้างใต้หมดจ้ะพี่น้อง อือ ซาวใส่กัน กับผักกันจองลวก อืม อืม ครับ ครับพี่น้อง สมอยาก จ้าแซ่บอยู่จ้ะพี่น้องจ้าข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าเนาะจ้ะแฮ่งหิวข้าวจั่งซี้แฮ่งกินแซ่บจ้ะพี่น้องจ้าโรยพริกป่นโรยอั่นเม็ดกระถินแล้วก็ลวกอั่นผักอั่นก้านจองผักอั่นชะอมแล้วก็กะหล่ำลวกใส่แฮ่งแต่แซ่บจ้ะพี่น้องปลาแดกมื้อนี้ก็ตวงตวงพี่น้องจ้ากินกับผักสดกับบักเขือน้อยน้อยแหน่ๆก็แซ่บจ้ะพี่น้องจ้าจั่งใดมื้อนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ให้การติดตามแล้วก็รับชมรับฟังจนจบเนาะจ้ะพี่น้องจ้าจั่งใดก็มื้อนี้ก็ขออั่นตัวลาไปก่อนเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าขอบคุณจ้าแล้วก็สวัสดีจ้า